ก็โอเคในเช่นเคยนะฮะกลับมาอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยแล้วในตอนนี้คุณก็อยู่กันในด่านของ Burst Mode ในด่านของโกจิต้านั่นเองนะซึ่งก็แน่นอนนะว่าในกิจกรรมฉลองครบรอบ แปด ปีเนี่ยมันก็มี Burst Mode มาให้เราลงนั่นเองนะซึ่งเราน่าจะได้เจอกันไปแล้วในตอนด่านที่มันให้ด่านเก็บเพลงที่ใครๆก็ผ่านกันได้ง่ายๆนั่นเองนะตอนนี้ก็อัปเดต Burst Mode มาเพิ่มให้เราสองด่านนั่นเองก็จะเป็นโกจิต้าแล้วก็เบจิโต้ห้าปีนั่นเองนะฮะโดยในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาลงในด่านของโกจิต้านั่นเองก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง Burst Mode ที่ไร้กาจใช้ย่อยด้วยเช่นกันนั่นเองก็เดี๋ยวไปดูแล้วกันนะว่าแต้มที่ผมเลือกมาเนี่ยคะแนนอะไร choice ต่างๆเนี่ยเป็นยังไงนะก็สามารถลอกกันได้เลยนั่นเองหรือจะเอาไปปรับเปลี่ยนกันนิดนึงก็ได้เช่นกันนั่นเองนะครับอ่ะทีมเนี่ยแน่นอนนะว่ามันมีอยู่สองทีมนะสิ่งที่ผมแนะนำเลยก็เป็นโปตาร่ากันแล้วกันนะถึงแม้ว่าจะได้คะแนนน้อยกว่า จี ที Boss เนี่ยแต่ทีมโดยรวมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันตัวละครมันออกแนวจะ scope ทีมได้ดีมากกว่า จี ที Boss นะเพราะอย่างที่รู้กันว่า จี ที Boss เนี่ยตัวละครเออมันไม่ค่อยสมประกอบในการเล่นกันแล้วกันนะเพราะฉะนั้นก็จะแนะนำเป็นโปตาร่ากันแล้วกันนะครับ อ่ะตอนที่เรื่องของสีนะฮะก็แนะนำให้เป็นสีเขียวกับสีม่วงนะเพราะว่าตัวละครในโปตาร่าเนี่ยตัวสีม่วงกับสีเขียวเนี่ยถือว่าพร้อมเพรียงมากที่สุดแล้วนั่นเองแล้วก็ถือว่าเป็นสีที่น่าจะดีที่สุดของโปตาร่านั่นเองต่อมาเรื่อง cost นะก็แนะนำให้เอาที่สองเอ่อสี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ cost นะฮะต่ำกว่า สี่ร้อยห้าสิบ cost แล้วก็คะแนนที่ สองร้อยสี่สิบ นะซึ่งก็จะเป็นปริมาณที่โอเคเพราะว่าเราก็สามารถใส่ แอล อาร์ ได้แล้วก็ได้คะแนนที่ดูดีนิดนึงด้วยนั่นเองต่อมาเรื่องของ Nullify Super Attack Immense อะไรต่างๆ ตรงนี้ผมแนะนำว่าให้ติ๊กมาหมดเลย แล้วก็เรื่องของสีนี่ก็พยายามติ๊กให้หมดที่ไม่ใช่สีเขียวนั่นเองครับเพราะว่าตัวละครโปตาร่าที่แข็งแกร่งที่สุดเนี่ยมันอยู่ในสีเขียวนั่นเองครับสำหรับทีมของเรานั่นเองครับนั้นก็ reduce จากสีอื่นอะไรต่างๆก็ใส่มาแล้วก็เพิ่ม Attack กับ Defense อีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็ใส่ลงมาด้วยนั่นเองนะห้าร้อยคะแนนเลยนะก็ใส่ใส่กันมาซะต่อมาเรื่องของ Reduce Damage ที่ผมก็แนะนำให้เอามาสัก สิบเปอร์เซ็นต์ก็พอแล้วนั่นเองครับอันนี้ก็เป็นการเฉลี่ยเรื่องของคะแนนมาด้วยนั่นเองครับต่อมาก็ Challenge นะอันนี้แนะนำว่าไม่ควรติ๊กอย่างยิ่งเลยนะฮะเนี่ยสิบคะแนนเท่านั้นได้ damage จากบอสเนี่ยเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งไม่คุ้มโคตรนะแนะนำว่าไม่ควรติ๊กนั่นเอง ต่อมาก็ less attack นี่อีกก็แนะนำให้เอา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าเราเนี่ยเลือกจากข้างบนไปแล้วถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็จะตีแรงมากๆแล้วดาบมันก็ตีแรงใช้ได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลือกประมาณนี้นั่นเองหรือใครจะไปปรับนู่นปรับนี่แล้วเอาเป็น สามร้อยสามสิบ คะแนนซึ่งอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะแต่ส่วนตัวผมจะเอาตรงที่ ยี่สิบห้า เพราะว่าเราจะเล่นได้อย่างสบายนั่นเอง ต่อมาในเรื่องของ def นะฮะก็เอามาที่ สิบ คะแนนเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นการถัวเฉลี่ยคะแนนนะเพราะว่า def เนี่ยมันได้คะแนนน้อยเห็นไหมครับว่าเอา def มาสูงสุดยังได้แค่ ห้าสิบ คะแนนเองเพราะฉะนั้นก็เอาที่ สิบ คะแนนก็เป็นที่เพียงพอแล้วนั่นเองนะต่อมาก็เรื่องเลือดนะอย่างที่เคยย้ำมาใน burst mode ตลอดนะว่าเลือดเนี่ยเอาสูงสุดเสมอไปเลยเพราะว่าเรื่องเลือดเยอะเนี่ยเราสามารถจัดการมาด้วย damage ที่มหาศาลได้ก็ติ๊กมา challenge ตัวนี้ผมเลือกมาเนี่ยก็เพราะว่าเราได้คะแนนแต้มมาแบบกิ๊บก้อยกันนั่นเองก็ใส่ใส่เข้าไปนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเลือดเยอะมันก็ไม่มีปัญหาในการเล่นนั่นเองต่อมา damage ต่ำกว่า หนึ่งแสนก็จะไม่ติดอันนี้ก็ติ๊กไปเลยนั่นเองนะครับอันนี้สำคัญเหมือนกันนะส่วนล็อกโลนี่ผมย้ำตลอดนะว่าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องหยิบมานะเพราะว่ามันมันทำให้เราเล่นลำบากโดยใช่เหตุนั่นเอง ต่อมาเรื่องลดคีนะผมก็แนะนำให้เอาไปสักสองหรือหนึ่งก็ได้นะแล้วแต่จะปรับใช้กันนั่นเองส่วนตัวผมเอาสองนะเพราะว่าทีมโปตาร่าเนี่ยมันเล่นกันได้ง่ายอยู่แล้วแล้วก็ไม่ใช้ item กับ memory ก็ติ๊กไปด้วยนั่นเองครับทั้งหมดก็จะได้ หกพัน แต้มนั่นเองนะก็จะเป็นคะแนนที่พอดีกับด่านเลยนั่นเองครับก็ด่านจะมี mission ที่ว่าต้องใช้หกสิบคะแนนด้วยนั่นเองก็ผมก็จะใช้ประมาณนี้นั่นเองครับส่วนหน้าตาทีมก็จะประมาณนี้ก็จะใช้โต้สามปีโต้ห้าปี อี ซี เอ โต้เขียว อี ซี เอ แล้วก็โต้หัวดำ อี ซี เอ กับโต้หัวดำ อี ซี เอ แล้วก็เคลคารินั่นเองนะครับตัวเพื่อนที่ยืมเนี่ยก็แนะนำว่ายืมเป็นเบจิโต้ก็จะดีที่สุดนะเบจิโต้ห้าปี อี ซี เอ เพราะตัวนี้ก็จะทำ damage ได้ดีมากๆด้วยเช่นกันนะครับซึ่งทีมผมเนี่ยมันไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่นะผมก็แนะนำว่าถ้าใครมีโกคูแบล็กสีเขียวเนี่ยไอ้แบล็กซามัสเขียวซามัสสีม่วงเนี่ยก็ใส่มาได้เทพไคโอชินสีเขียวในดราก้อนบอลฮีโร่ก็ใส่มาก็ดีหรือไม่ใส่เคลคาริเพราะอาจจะไม่มีเพราะมันตัวละครมันหายไปแล้วก็หาตัวรองตู้อย่างไอ้คิบิโตะนี่ก็เอามาใช้ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะส่วนที่ผมเลือกเป็นเคลคารินี่เพราะว่าใน turn ที่หกมันสามารถรีเลือดให้เราได้แค่นั้นแหละครับผมส่วนเรื่องของการจัด role ก็แค่ให้สามปีได้อยู่กับตัวโต้ห้าปีนะที่เหลือก็จะปล่อยลอยแล้วก็วนๆไปตามสถานการณ์แล้วก็ห้าปี อี ซี เอ ให้อยู่กับตัวเขียว อี ซี เอ แค่นั้นแหละครับผมก็ประมาณนั้นนั่นเอง จุดยากของอันนี้ก็คือในช่วงแรกในการตั้งตัวนั่นเองครับช่วงแรกอาจจะบาดเจ็บสาหัสนิดนึงนะแต่ว่าถ้าผ่านไปได้ก็จะดีมากๆอ่ะแล้วอย่าลืมนะฮะวิธีเล่นนะฮะอย่างอย่างที่ผมเคยบอกแล้วว่าด้วยความที่เราหยิบการลดคีมาเพราะฉะนั้นในด่านเนี่ยปกติผมไม่ได้ลงให้ดูก็ประมาณนี้ครับเวลาเราเดินก็คือเราเดินไปในทางจุดที่ได้คีนั่นเองนะทีนี้เราก็จะลดปัญหาเรื่องที่ว่าเราโดนลบคีไปถึงสองได้เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับอาจจะได้ไม่เยอะแต่ก็ดีกว่าที่คีเราลดลงไปเยอะแล้วก็ทำให้เรายิงไม่ตายได้ยากนั่นเองนะครับมา เปิด turn แรกมาก็ได้พวกหัวดำอยู่ด้วยกันนะเพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ก็ถือว่าข้อดีคือเราได้ stack เคลคารินิดหนึ่งด้วยนั่นเองก็ถือว่าเป็นอะไรที่พอจะใช้ได้อยู่นิดหนึ่งนั่นเองนะครับอ่ะใน turn ถัดไปนี่ก็จะให้โต้ได้ stack กันสองตัวนั่นเองนะอ่ะโอเคโดนไม้ตายก่อนนะก็บอกไว้ก่อนนะว่าด่านเองก็ตีแรงใช้ได้อยู่นะสำหรับไอ้ด่านนี้นะผมถึงบอกว่าเลือก damage น้อยๆมาก็จะเป็นอะไรที่ปลอดภัยสุดใช่ไหมฮะว่าขนาดโต้เขียวเนี่ยที่ว่าทนในด่านยากๆได้พอตัวเนี่ยยังโดนขนาดนี้เลยนะก็ถือว่าหลังๆเองก็อันตรายพอตัวด้วยนะครับก็แนะนำว่าอย่างที่ผมบอกแหละว่าจัดแบบผมมาก็คือวิธีเล่นที่ safe ที่สุดเพราะว่าเราโดน damage น้อยที่สุดถึงแม้ว่าด่านจะอึดและเลือดเยอะแต่เราก็สู้ได้เว้ยยิ่งใครมีห้าปี อี ซี เอ เนี่ยผมก็บอกได้เลยว่าสามารถผ่านได้ง่ายเลยเพราะว่าพอ อี ซี เอ มาเนี่ยมันก็สามารถเบิ้ลโจมตีได้หลายๆครั้งแล้วก็ติด cri ทีนึงนี่ก็ <laughs> แทบแทบผ่านด่านไปได้ง่ายๆเลยนั่นเองนะถือว่าเป็น burst mode ที่ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนั่นเองอ่ะถ้าตัวครบนะถ้าตัวครบ โต้ม่วงนี่ก็ดีอย่างหนึ่งครับอ๋อลืมบอกนะว่าโต้เขียวเนี่ยไอ้โต้หัวดำเขียวที่เราหยิบมาเนี่ยข้อดีคือมันสามารถซับ attack ได้ attack defense ได้ส่วนไอ้โต้ม่วงเนี่ยมันซับคีได้ก็จะเป็นอะไรที่ดีทำให้เราเอาไอ้นี่มาเสริมเรื่องของคีที่ขาดไปได้ด้วยเช่นกันมาผมก็จะให้โต้ตัวนี้ไปยืนตรงไอ้นี่เลยละกันให้โต้ตัวนี้ได้ stack ก่อนนะ เพราะว่าข้อเสียของโต้เขียวเนี่ยก็อย่างที่ทำไปใน burst mode ก่อนไปแล้วนะว่าข้อเสียใหญ่ๆเลยก็คือมันมีพลังที่เหนื่อยแล้วก็การเล่นของมันนะเพราะว่ามัน stack ได้ช้าโคตรๆเลยแล้วก็ไม่ค่อยจะอึดเท่าไหร่เห็นไหมฮะว่าเปิดมาเนี่ยโดนตีไปละห้าหมื่นโคตรเจ็บเลยถ้ามันเบิ้ลสักสามสี่ทีเนี่ยอย่างน้อยก็เริ่มทนธรรมดาแล้วแล้วแต่ถ้าโดนไม้ตายก็ยังจุกอยู่อ้าวโอเคถือว่าเบิ้ลไม้ตายก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีขอสักสองสามทีจะได้แบบว่าดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งอีกสักทีได้ไหมเออไม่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 มีให้แล้วโพละ อ่าโอเคเท่ากับเบิ้ลสามทีตอนนี้ก็ถือว่าพอจะทนมือทนเท้าในร่างธรรมดาได้ส่วนใหญ่แล้วโอเคแต่จุดเด่นของเราบอกเลยว่าพระเอกของเรามันไม่ใช่ไอหมอนี่พระเอกคือไอ้นี่ <laughs> โตห้าปี ซี เอ นะฮะก็ใน turn ถัดไปตัวเพื่อนก็จะแปลงร่างนั่นเองนะพอมันแปลงร่างนี่มันก็จะเต็มตัวถล่มด่านได้เลยมันก็จะกระโดดกระโดดต่อยแบบว่าไส้ปลิ้นไส้ทะลักกันแบบสุดๆไปเลยนั่นเองมา ก็ turn ถัดไปตัวเราก็ยังไม่แปลงร่างนะเพราะว่าโต้เนี่ยมันแปลงร่างใน turn ที่สี่นั่นเองนะครับว่า burn ไป burn ไปสามครั้งดูดูตอนนี้คือตัวเพื่อนก็จะตีแบบโคตรแรงเลยเพราะว่า stack attack มาแล้วสามครั้งนะแล้วก็ตอนนี้ถ้าโดนไม้ตายของโต้ตรงนี้ก็จะสบายสุดๆไปเลย ตอนนี้เรามีเลือดอยู่เกือบลดได้เกือบครึ่งแล้วก็ข้อดีคือถ้ามันเราเลือดลดต่ำกว่าครึ่งใน turn หกได้เนี่ยสามปีก็จะรวมร่างแล้วเราก็จะได้เลือดฟรีมาด้วยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆด้วยโอเคมารอบนี้เราก็จะต้องมาโอ้รู้สึกว่าคีไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นผมก็ต้องมาอย่างนี้ก่อน ด้วยความที่เราหยิบโต้มาไงข้อเสียของใหญ่ๆของโต้เลยเนี่ยก็คือโต้เนี่ยมันดันเป็นตัวละครที่มันชื่อซ้ำเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะมีลิงก์คีที่ไม่ดีเมื่อชนกับหัวดำเนี่ยก็ต้องรอมันแปลงร่างก่อนนั่นเองแต่ดีที่ว่าเวลามันยิงไม้ตายเนี่ยมันเพิ่มคีให้ตัวเองนะมันก็เลยโอเคนิดนึง อ้าวตกใจว่าตัวเราโอเค มาในเวลาที่ตัวเราจะต้อง stack แล้วนั่นเองสองครั้งตีไปอืมยังจะเบิ้ลอีกอย่างนั้นเลย โอเคนะก็เบิ้ลไปแล้วข้อดีคือถึงแม้ว่าจะเก็บคีไม่เต็มเนี่ยไอหมอนี่ก็มีคีบวกให้ตอนยิงไม้ตายนะก็เลยเป็นตัวที่ยิงไม้ตายง่ายแม้ว่าจะไม่ค่อยมีเรื่องของคีเท่าไหร่อ่ะแล้วก็มี Great Change ในการเบิ้ลในร่างหัวดำส่วนใน turn ถัดไปนี่ก็จะแปลงร่างเป็นโต้บูแล้วก็มีการันตีหลบด้วยซึ่งก็เป็นอะไรที่แจ่มแหลมสุดๆไปเลยมาโดนอีกสักหน่อยได้ไหมอ่าตัวเรามันสู้ตัวเพื่อนไม่ได้เลยเว้ย ก็น่าเสียดายฮะเคลคาริก็เลยไม่ได้ stack ไปทีหนึ่งนะแต่ก็ไม่เป็นไร มาเข้าสู่ร่างที่เรียกว่าระเบิดด่านแล้ว <laughs> ซึ่งใน turn ถัดไปตัวเราก็จะแปลงร่างด้วยนั่นเองนะแต่ว่าก่อนที่ผมจะเอาตัวนี้ไปตีเนี่ยผมจะเอาตัว อี ซี เอ ตัว ยู อาร์ ไปก่อนเอาไอ้ตัวนี้ไปได้ stack ไปก่อน เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยให้ไอ้นี่ stack ไปก็ยังโอเคกว่านะตอนนี้ defense มาแสนเก้าเองซึ่งโต้เนี่ยพอได้ยิงท่าไม้ตายใหญ่ไปโต้ก็จะแข็งแกร่งละ สบายสบายคือมีห้าปีอะสบาย burst mode รอบนี้ถือว่าไม่ยากนะถ้าคุณมีห้าปีอ่ะโดนก่อนซะงั้นเดี๋ยวโถถังกระมังแต่ก็ไม่เป็นไรนะมันก็เจ็บตัวนิดนึงนั่นเองนะแต่เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวแปลงร่างหกปีเลยก็แล้วกันเอ้ยสามปีสามปีสิไม่ใช่หกปีสิเราไม่มีหกปีในทีมเฮ้ยอะไรครับเนี่ย มาไอหมอนี่ก็อ่ะเบิร์นไม้ตายเก่งอีกแฮะโตเลยโตนั่นเลยไม่ได้ยิงท่าใหญ่แล้วมั้งเนี่ย ขอยัง อ่าโอเคโต้เราโต้ของเพื่อนก็เลยยังไม่ได้ยิงไม้ตายท่าใหญ่นะใน turn ที่สามารถการันตีหลบได้ด้วยน่าเสียดายนิดนึงนั่นเองนะครับแต่ไม่เป็นไรรอบนี้เดี๋ยวผมจะเอาเอาเอาตัวสามปีเซไว้ตรงนี้แหละเพราะว่า turn หน้าตอนวนกลับมามันจะเป็น turn ที่เจ็ดใช่ไหมซึ่งตอนนี้เลือดเราต่ำกว่าครึ่งแล้วเราก็จะสามารถแปลงร่างตัวของสามปีได้แล้วโอเค อ่าไม่ต้องยิงคีเต็มก็ได้ไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสละโอเคตอนนี้ก็ขอแค่ไม่ตายตัวนี้ก็พอละแต่ซึ่งก็ไม่ตายแล้วเพราะว่าถ้ามันยิงไม่ตายดักหน้าเราโต้เราการันตีหลบอยู่แล้วมาหลบเทพยิงมาเลยพุ่งก็มาสิถ้าขนาดนี้แล้วพุ่งพุ่งสิลูกจะจะไปพุ่งไม่ตายใส่ชั้นหนึ่งงั้นเหรอ โอ้ยโอ้ยพลาดอันนี้พลาดนิดนึงเราไม่ได้ยิงท่าใหญ่โอเคแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพราะว่าการยิงท่าใหญ่ของโต้นี่เป็นอะไรที่สำคัญนะเพราะว่ามันเกลลี่ defense สาม turn ด้วยน่าเสียดายนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรเรามีผลพวงจากการ stack จากการบิวที่โจมตีธรรมดาอยู่แค่นั้นก็โอเคแล้วเหมือนกัน อืมเข้าไปแหมเป็นตัวละครอีเซที่แจ่มแหลมสุดๆไปเลยอ่าเบิ้ลสี่ทีด้วยนะก็เรียกได้ว่าเห็นไหมฮะว่าคือแค่มีโต้เนี่ยมันก็จะผ่านได้อย่างสบายแล้วนั่นเองนะเพราะว่าโต้เนี่ยมันต่อยทีแบบไส้ปิ้นเลยถึงแม้ว่าจะเห็นไหมว่าด่านด่านตรงนี้คือเราแพ้ทางนะเว้ยโต้เนี่ยมันเป็นสีเขียวด่านแม่งเป็นสีม่วงเนี่ยโต้มันยังยิงจะไส้ปลิ้นเลยเป็นไงเราถูกไม่ธรรมดา มาที่เหลือก็หลบๆเทพๆแล้วก็โดนไม้ตายสักทีนึงก็ไม่เป็นไรนะสำหรับสามปีถือว่าทนทนมือทนเท้าได้ดีอยู่ตอนนี้ โอเคซึ่งเราก็ไม่ตายแล้วนะก็ใน turn ถัดไปนี่ก็จะเสี่ยงนิดนึงเพราะว่าโต้ของเราเนี่ยยังไม่ได้ stack นะต้องไม่สิต้องบอกว่าโต้เพื่อนโอเคโต้เพื่อน มาตอนนี้ใกล้ตายแล้วซึ่ง turn หน้าเนี่ยรอดมาก็จะทำการรวมร่างสามปีแล้วเราเราก็จะผ่านด่านอย่างสบายเลยอืมเบิ้ลเก่งเหลือเกินไว้หมอนี่ไม่ธรรมดาถือว่าเป็นตัวรองตู้ support ที่ใช้ได้อยู่นะ โอเค ผมก็จะให้ตัวที่ defense เยอะที่สุดออกไปยืนก่อนเลยนั่นเองก็จะเป็นไอ้เจ้านี่นั่นเองนะนะ ไอ้นี่โดนสกิดก่อนก็จะเพิ่มคีขึ้นมาที่ตัวเองนิดนึงโอเคไม่ยิง active นะเราเราจะไม่ยิง active โต้ตอนนี้เราจะไปยิงช่วงท้ายนู่นเลยโอเคเคลคาริก็ปล่อยไว้อย่างนั้นนะชิวๆเคลคาริตอนนี้ก็คือไม่ตายอยู่แล้วมาไอ้นี่โดนสกิดก่อนตอนไอ้หมอนี่มันโดนตีธรรมดาไม่เจ็บอยู่แล้วตอนนี้ มาจัดมาเบิ่มๆอ่าโอเค ไม่เบิ่มไม่ตายแล้วเหรอเพราะอะไร สักหน่อยขอขอสักทีนึงขอสักทีนึงได้มาอีกสักหนึ่งทีอ่าโอเค ต้องขอ <laughs> ต้องอ้อนวอนและขอขมากันอย่างนั้นหรือถึงจะให้กันนะ ติคริอ่าแจมเลยโอเค ต่อมาตัวเพื่อนก็จะได้ build passive ตัวเองสักที damage หกล้านนะก็อย่างว่านะมันต้องตีก่อนสี่ทีมันถึงจะแรงที่สุดซึ่งใน turn ถัดไปเนี่ยโต้เราก็จะแข็งแกร่งโคตรๆแล้วติด cri ตัวเพื่อนแล้วก็การันตีไปหนึ่งทีแล้วก็มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งหนึ่งโอ้มันช่างสวดยอดตัวละครจริงๆเลยมันเป็นตัวละครที่ต่อยแล้วมันจริงๆอีกหนึ่งหมัดโอ้โหติด passive สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยโอ้โหสุดยอดไปเลยต่อยกันแบบยับยุยี่ติด cri ก็ตายเลยอ่าไม่ cri ก็ตายเหมือนกันมาใน turn นี้เราก็จะรวมร่างสามปีพอดีแล้วเลือดเราก็จะเต็มนะเห็นไหมฮะว่าสามปีมันมีความสำคัญตรงนี้เลยเว้ยก็คือมันสามารถทนมือทนเท้าได้แล้วมันก็รวมร่างให้เราได้ด้วยนั่นเองนะถือว่าเป็นอะไรที่แจ่มสุดๆเลยแล้วเมื่อมันรวมร่างเนี่ยมันก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เรียกได้ว่าเป็นคู่ลิงก์ที่ดีโคตรๆกับเจ้าเบจิโต้ตัวนี้เลยนั่นเองครับเพราะว่าได้ลิงก์แบบเกือบเต็มเลยนะโอ้โหไม่ธรรมดาสุดๆแล้วก็ถ้ามันยืนข้างหน้าเนี่ยมันก็จะมีการเพิ่ม attack ให้ตัวเราด้วยนะก็เท่ากับว่าไอ้โต้นี่ก็จะยิงแบบโคตรอภิมหาความแรงเลยนั่นเองนะเถื่อนโคตรๆมา แล้วก็มีสวนด้วยแล้วก็มี reduce damage นั้นตอนนี้ก็ ไม่เจ็บอะไรเลยก็จะเล่นได้อย่างสบายสุดๆไปแล้วโอเคแล้วก็ยิงท่าใหญ่ไปนะก็จะเป็นเกลลี่ก็จะมีเพิ่ม attack ให้กับตัวข้างหลังด้วยซึ่งแจ่มโคตรๆไอตัวตรงกลางก็น่าจะตอนนี้ก็น่าจะตีสิบล้านเรียบร้อย <laughs> ตีไปสิบล้านแล้วก็จะสามารถผ่าน phase นี้ไปได้อย่างสบายสบายไปเลยมาติด cri นะอาจจะดูไม่แรงนะเพราะว่าอย่างที่เราเลือกในการลด damage ของตัวสีม่วงมาแล้วก็เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าด่านเนี้ยตัวละครหลักของเราที่เป็นตัว damage เนี่ยมันเป็นตัวสีเขียวนั่นเองแหมส่วนแรงกว่าโต้เหลืองอีกนะฮะสิบล้านไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็การันตีต่อยแบบเบิ้ลๆแบบก็ก็คือชนะทางแล้วก็แซปปี้ไปซะถ้าติด cri ก็มีติด cri อ่ะอีกหนึ่งทีตอนนี้ cri น่าจะเต็มแล้วมั้งก็น่าจะการันตีถึงยี่สิบสี่ cri ได้อยู่ต่อยสี่หมัดได้อยู่ โอกาสอ่าโอกาสติดนะโอเคตอนนี้คีน่าจะเต็มยี่สิบสี่แล้วก็น่าจะ พอดีแหละ <laughs> ช็อตนี้ก็น่าจะการันตีหนึ่งทีอ่าไม่ใช่เว้ยโอเคอ๋อผมลืมไปว่าโต้เนี่ยการที่มีคีเด้งขึ้นมาจนเต็มเนี่ยมันไม่เหมือนแปดปีเว้ยแปดปีเนี่ยมันมี trick เล็กๆก็คือสมมติเวลาเราเก็บคีไม่เต็มใช่ป่ะเราเหลือคีหนึ่งเวลามันยิงไม่ตายมันจะมีคีหนึ่งเด้งขึ้นมาเว้ยพอตอนนั้นคีเต็มปั๊บมันก็จะเป็นการการันตีไม้ตายให้ด้วยใน passive ที่ว่าคีเต็มนะก็ใช้ได้กับตัวของแปดปีแล้วกันเอาตอนแรกผมนึกว่าห้าปีใช้ได้นะจริงๆในไลฟ์บอกแล้วแต่ผมลืม <laughs> โอเคก็ประมาณนั้นนะสำหรับ trick แปดปีนะมีการมาแวะบอก trick เล็กๆน้อยๆนั่นเองนะครับนะโดยไม่ตายไปโอเคชิวๆนะไม่เจ็บเท่าไหร่ มาเราก็จะทำการ stack ไอ้ตัวเดิมคนดีคนเดิมของเราต่อดีกว่ามา ก็หวังว่าจะได้ เบิ้ลไม้ตายกันแล้วกันนะหมอนั่นนะมันมีโอกาสเบิ้ลที่สูงมากเลยทั้งสามสิบเปอร์เซ็นต์เสียดายนะจริงๆนะผมว่าโต้เนี่ยถ้ามันมีโอกาสเบิ้ลไม้ตายสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยแล้วก็ stack ไปเกตลี่ไปหน่อยนี่มัน stack ช้าโคตรๆเลยแล้วดูมันไม่ค่อยจะยิงไม้ตายด้วยโถถังกระมัง อ่าไม่เป็นไรนะไอหมอนี่ ตีธรรมดาทุกดอกเลยอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิวๆชิวๆยังไงตอนนี้ก็สามารถผ่านได้อย่างสบายแล้ว แล้วเดี๋ยว turn หน้าผมจะรวมร่างเคลคาริด้วยก็เอาเลือดเต็มไปก่อนให้เลือดมันมี หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้เล่นอย่างสบายๆด้วย มาแล้วก็การันตีไปหนึ่งที อือหือมันสะใจจริงๆเลยบอกว่า burst mode รอบนี้ก็เลยว่าด่านของโกจิต้าเนี่ยจะไม่ยากเลยถ้ามีห้าปี โอเคสบายละตอนนี้ตัวเพื่อนก็น่าจะ built-in ขั้นสุดแล้วแม่งตีสิบล้านแม่งตีโคตรโหดจริงๆ อ่าเบิ้ลไม่ตายด้วยโอ้ยไอ้นี่นะโอกาสเบิ้ลแม่งน้อยกว่าไอ้โต้ตัวแรกนะแต่ มันมันเบิ้ลเก่งอย่างว่าไอ้หมอนี่แข็งแข็งแกร่งจริงๆเลยอ่ะไหนนี่มันร้ายกาจอ่ะ แต่เป็น support ที่ดีด้วยนะยิงไม่ตายเสร็จแล้วตัวข้างหลังก็จะเก่งขึ้นด้วยผมชอบนะตัวแบบเนี้ย โอเคซึ่งก็แน่นอนฮะเราก็จะไม่ยิง Active Skill นั่นเองก็อย่างที่บอกนะฮะว่า Active Skill เก็บไว้ใช้ตอนท้ายจะดีที่สุดนั่นเองโอเคแล้วก็รวมร่างเคลคาริไปเลยเพื่อทำการรีเลือดเราต้องการเลือดแค่นั้นเองฮะไม่ได้ต้องการอะไรเลยนอกจากเลือด ก็ถือว่าดีนะก็เป็นตัวละครแบบว่าเป็นเหมือนถัง E ให้เรานะแต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะสำหรับเคลคาริตัวนี้ โอเคไปแล้วสิบล้านนะครับต่อยไส้ปิ้นอีกแล้วมึงนี่มันสุดยอดจริงๆเลยตัวละครตัวนี้แข็งแกร่งโคตรๆในแง่ของการ burst damage แล้วก็การดูแลตัวเองหลังยิงข้อเสียของโต้ก็อย่างที่เราคุยกันแล้วนะครับมันก็จะมีแค่ก่อนยิงเท่านั้นเองแต่ตอนนี้มันก็ทนได้สบายๆแล้ว มาผมเอามันไปยิงข้างหน้าเลยแล้วกันให้มันยิงแบบจัดหนักจัดเต็มไปเลยคีเต็มไหมโอเคตอนนี้คีเต็มเพราะว่าตอนยิงไม่ตายเสร็จมันจะมีคีขึ้นให้ห้า โอเคตรงนี้เก็บไปเลยเบิ่มๆไอตัวข้างหลังก็จะแข็งแกร่งขึ้นมาหน่อยนึง มาตอนนี้เราจะได้ Dokkan Mode ด้วยนะเนี่ยซึ่งก็ผมว่าคงไม่น่าจะได้ยิงพอดี Dokkan Mode อืมสิบล้านฮะแรงสะใจกันไหมล่ะทุกคนตัวแม่งดีจริงๆเลยตัวเพื่อน อืมแล้วก็ตันหน้าติด cri อ่าไม่ cri นะน่าเสียดายอย่าลืมนะโต้นี่เน้น cri เลยนะเวลาทุกหมัดที่ต่อยมาแล้วเป็น critical นี่มันจะสบายและแจ่มแหลมโคตรๆเลยนั่นเอง ตอนนี้ก็ต่อยสามหมัดได้ไหมอ่าโอเคแล้วก็หมัดที่สี่ซึ่งเป็นการการันตีจากยี่สิบสี่ cri อ่าแล้วก็มีโอกาสจากโพด้วยซึ่งถ้าถ้าจากโพมาก็เละแน่นอนอ่าโอเคตอนนี้หมัดที่สี่มาแล้วนะฮะก็เหลือแค่หมัดที่ห้าเท่านั้นรู้สึกว่าจะต่อยห้าหมัดได้หรือไม่นะเพื่อนอัพโพมาดีหรือเปล่าอ่าอัพโพมาดีนะแต่ไม่ติดเป็นไม้ตายน่าเสียดายนิดนึงแต่ก็แจ่มแล้วดูมัน burst damage ไปขนาดนี้ <laughs> คือหลังยิงไม่ตายถือว่าโคตรเก่งเลยแม่งแม่งเกลลี่ทุกดอกโอ้โหแข็งแกร่งโคตรๆเลยโต้ตัวนี้ อืมตัวอย่าอย่าให้อายจะบอกว่าอย่าให้อายตัวข้างหน้าได้ไหมอ่ะเออดีมากเลยสักหนึ่งทีก็เป็นอะไรที่ดีแล้วอ่ะนะ อืมอีกขอขออีกทีโอเคถ้าถ้าเบิ้ลสี่ทีนี่จะเท่มากเลยนะ <laughs> ไม่ใช่อะไรหวังเรื่อง stack คือ stack มันเสียดายนิดเดียวแหละแค่นั้นแหละ แต่ตัวนี้ตอนนี้น่าจะหายากแล้วนะเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในตู้แล้ว แต่ไอตัวพวกนี้อย่างไอหัวดำนี่ยังดีนะมันเป็นตัวพวกตัวรองตู้แบบว่าเจอทั่วไปนั่นเองซึ่งก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเกินลุงกันไปแล้วแหละผมก็เป็นหนึ่งในที่เกินมาแล้วนั่นเอง มายิง Dokkan Mode ได้แล้ว ซึ่งผมขอเอาตัวม่วงไปยิงกันแล้วกันนะเพราะว่าให้มัน Raise Attack Defense ให้ตัวหลังนั่นเองนะแค่นั้นแหละ เอ่อคีน่าจะไม่เต็มนะถ้าอยู่ตรงนี้อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสโอเคเดี๋ยวเราก็ยิง Dokkan Mode ไปเลย แบบแจ่มๆเออสวนด้วย มา Dokkan Mode อ้าวโดนไม่ตายก่อนนะซึ่งจิม่วงก็จะไม่เจ็บไอ้โตม่วงโตม่วงสิโตโอเคโอเคลืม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 เฉยว่ามันเป็นตัวอะไรอ่ะ โอเคสองแสนนะก็ทำการยิง Dokkan Mode นะอาจจะนี่ก่อนนะผมต้องกดในโทรศัพท์นิดนึงนะครับผมเพราะถ้ากดในคอมเนี่ยมันไม่ถนัดจริงๆว่ะ โอเคเรียบร้อยมา Dokkan Mode ก็จะทำ damage ได้อย่างมหาศาลเลยตั้งหกล้านนะก็อย่างว่านะตัวละครมัน อี ซี เอ มาปีนึงแล้วมันก็เก่งในตอนนั้นนะตอนนี้ก็ยังถือว่าพอใช้ได้อยู่นะ อือหือจัดไปเบจิโต้คุง แม่ไม่ได้หยิบสามปีมาใช้นานมากเลยจนกระทั่ง mission Burst Mode ตัวนี้มาก็ถือว่าเป็นอะไรที่แจ่มโคตรๆเลยมาติด cri ไปเลยโอเค ตัวตรงกลางก็จะตีเป็นสิบล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง อืมสวนได้ดอกละล้านสวนแรงกว่าไอ้โตเหลือง <laughs> ไอ้โตเหลืองนี่มันไม่ได้อย่างนี้ฟ้าน่าเสียดายโคตรเลยอะ <laughs> ตามมาบูลลี่มันเฉยเลยวะ มาชิวๆมาแล้วตัวตรงกลางก็จะยิงสิบล้านมาชิวๆเหมือนกันเอ้ยมันสวนเยอะจังอะแต่สวนไม่ขี้เลย สิบสองล้านนะถ้าเก็บคีเต็มก็น่าจะประมาณสิบสาม สิบสี่ล้านได้อะไรประมาณนั้นก็แข็งแกร่งโคตรเลยติดคลิปเลยนะต่อเออนั่นแหละตัวเราอัพคลิปมาเยอะก็เดี๋ยวมีออฟจากด่านฟรีมาด้วยเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันในไลฟ์นะฮะในจันทร์หน้านี่เองเดี๋ยวเรามาไลฟ์ลงด่านฉลองปีกันแล้วก็มาเจอกันในไลฟ์นะฮะ ซึ่งก็แน่นอนนะว่าในไลฟ์เรานี่ spoil ไว้ก่อนนะเราจะไม่ใช้แปดปีเหมือนในด่านมังกรนั่นเองนะด่านมังกรดำที่ลงเป็นคลิปนี่ก็ไม่ได้ใช้แปดปีเหมือนกันนะครับมันนะ รอชมได้เลยชาวเกลือทั้งหลาย <laughs> เราทำคลิปเพื่อชาวเกลืออยู่แล้วไม่ต้องกลัวเลยนะนะทุกคน โคตรเท่ไปเลย <laughs> มาจบสักที turn นี้น่าจะได้จบแล้วโอเคก็แนะนำนะฮะเทคนิคในการเล่นเบจิโต้ให้เวอร์วังอลังการนะในการยิง active ที่ดีที่สุดคือยิงในตำแหน่งที่สามนั่นเองนะเพราะว่ายิงในตำแหน่งที่สามเนี่ย passive ในการโจมตีตำแหน่งที่สามก็จะทำงานนั่นเองก็จะมีโอกาสหลบแล้วก็การันตีเบิ้ลให้หนึ่งทีนั่นเองนะครับประมาณนั้นสำหรับการยิง active skill ในตำแหน่งที่สามนะครับก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะเผื่อใครยังไม่ใครยังไม่รู้แล้วกันแต่ผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ใช่ไหมแล้วเบจิโต้ก็จะมีโอกาส Great Change ในการหลบขึ้นมาให้จากการโจมตีตำแหน่งที่สามนั่นเองนะครับเพราะ Active Skill นี่นับเป็นการโจมตีแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็โจมตีไปที่สิบสองล้านแล้วก็จบ Burst Mode ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง Burst Mode ที่เหมือนจะยากนะฮะแต่ก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นถ้าคุณตัวละครครบแล้วก็เลือกแต้มดีๆปรับแต่งให้เข้ากับสถานการณ์แล้วก็ทีมของคุณนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ Burst Mode ก็ขอให้ทุกคนผ่านกันได้นะครับผมคลิปนี้ก็ต้องจบกันไปแต่เพียงเท่านี้นะแต่ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับใครทำให้แล้วก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับท่านคน <laughs> อะไรครับเนี่ยคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามกันไว้ให้ดีนะครับไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าส สวัสดีจ้าบ๊ายบาย